อัปเดตอาการน้องมะขาม เด็กหญิงพัชรพร ศรีเสน อายุ 13 ปี 1 เดือน ลูกไข้กลุ่มอาการลมชัก อัปเดตอาการ 27 กันยายน 2564 น้องมะขามไม่มีอาการชักเกร็ง อารมณ์ดีขึ้น ร่าเริงแจ่มใส อาการโดยทั่วไปดี และสุขภาพแข็งแรง จากการใช้น้ำมันกัญชามาโดยตลอด ด้วยความอนุเคราะห์ของแม่มดกัญชา ได้รับน้องมะขามเป็นลูกไข้ในโครงการโรคลมชักที่เป็นโรคประจำตัวของน้องมะขาม ก็ไม่มีอาการใดๆ สุขภาพดีขึ้นทุกวัน เรื่องสมาธิสั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นลำดับ แม้จะยังค่อยๆเป็นค่อยๆไป เนื่องจากไม่ได้รับการฝึกฝนที่เป็นกิจจลักษณะ ก็สังเกตได้ว่าน้องมะขามมีการจดจำและเรียนรู้ได้ดีขึ้น พัฒนาการด้านการพูด จากที่เคยพูดไม่เป็นภาษา ในตอนนี้น้องมะขามสามารถสื่อสารได้มากขึ้น แต่ก็ต้องฝึกฝนอยู่เสมอ มีการพูดปะติดปะต่อเรื่องราวได้มากขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้ฝากกราบขอบพระคุณแม่มดกัญชา หรือดร.แก้มหอมนล้านช้าง และบอสอโลคยา หมอเกส ลองปู น้องน้ำผึ้ง และทีมจิตอาสาทุกท่าน
สวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มันนำใจกับให้มาถามนะคะ ขอขอบคุณคุณหมอ อาสมา เจียนุมีบานะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะได้ยืม สขาย ได้ยืมสขายเขาสขายเจ นิกกี้กิ้งให้มากำลังใจนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันนะคะ